สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง โอมมินิไบค์ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูอาการวาล์วยันของรถนะคะ วาล์วยันมันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างมาสอนนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ครับผมอาการเบื้องต้นของวาล์วยันนะครับ ก็คือ เวลาเราสตาร์ทช่วงเช้านะครับรถอะสตาร์ทติดได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะ ดับเลยนะครับ เบาดับนะครับ วาล์วมันจะมีสองตัวนะครับ มันจะมีวาล์วตัวนี้นะครับวาล์ว ไอ ดี แล้วก็ข้างล่างเป็นวาล์วไอเสียนะครับ มันมีโอกาสยันได้ตัวใดตัวหนึ่ง ก็มีโอกาสนะครับ หรือจะยันสองตัวพร้อมกันเลยก็มีโอกาสนะครับ อาการเบื้องต้นก็จะคือสตาร์ทติดได้ บางคันสตาร์ทติดยากนะครับ บางคันสตาร์ทติดง่ายแต่ เบาไม่ได้นะครับ สตาร์ทติดแล้วดับเลย ทีนี้เราจะมาดูนะครับ แล้วก็ อ่า มันตั้งยังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาหาจุดตัว T ของล้อแม่เหล็กนะครับ ใช้ เบอร์สิบสี่นะครับ ขาทิ่มเข้าไป เราขันในตัวฝาปิดมาก่อนนะครับ ฝาปิดก็ใช้ไขควงหมุนออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ไขควงธรรมดาไขควงปากแบนนะครับ เราก็มาหาจุดตัว T นะครับ นี่นะครับ มองเห็นไหม เนี่ยเวลาเราเจอขีดมันจะมีขีดอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่านี่จะเป็นตัว F นะครับ ส่องเข้าไปอีกนิดนึงอ่านี่ตัว F นะครับ นี่ตัว T นะครับ ให้ให้ขีด ตัวยาวมันอยู่ระหว่างกลางของรูนี่นะครับ นี่คือ mark ที่ถูกต้องนะครับ นี่คือขีดที่ถูกต้อง นะครับ ในการตั้งวาล์วทีนี้พอเรามาเจอตัว T แล้วนะครับ เราลองมาขยับวาล์วดูนะครับ ตัวนี้วาล์วยังแข็งโป๊กเลยนะครับ ถ้าวาล์วมันแข็งแบบนี้เราทำไง เราหมุนอีกรอบนึงครับ ให้ตัวหมุนให้เจอตัว T อีกหนึ่งรอบนะครับ ตัว T เวลาเราตั้งวาล์วเราต้องหมุนสองรอบนะครับ อ่า อ่าพอผมเจอตัว T อีกหนึ่งรอบนะครับ ผมก็ลองจะมาขยับวาล์วดูนะครับ วาล์วมันเริ่มขยับ มันขยับได้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เพราะว่าผมตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับ รอบของการตั้งวาล์วนะครับ ตัว T เนี่ย มันต้องหมุน บางครั้งเราหมุนหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าไอองศาแคมเนี่ย มันยังไม่ได้นะครับ เราต้องหมุนอีกหนึ่งรอบบาง มันถึงจะตั้งได้แต่บางบางคันก็หมุนรอบเดียวแล้วก็เจอเลยนะครับ มันแล้วแต่นะครับ เราลองมาขยับสองตัวดูเลยครับ เพราะว่าวาล์วส่วนมากมันจะไม่ยันพร้อมกันสองตัวนะครับ สมมุติว่าเราหมุนตัว T หนึ่งรอบนะครับ เรามาขยับวาล์วตัวบนเนี่ย วาล์ว ไอ ดี มันแข็งนะครับ แต่ขยับวาล์วไอเสียมันไม่แข็งแสดงว่ารอบนี้คือรอบตั้งวาล์วที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราหมุนมาหนึ่งรอบอย่างเงี้ย แล้วมันแข็งทั้งคู่นะครับ เราลองหมุนหมุนอีกหนึ่งรอบให้เจอตัว T อีกหนึ่งรอบ แล้วลองมาขยับดูครับ ถ้าวาล์ว ถ้าเจอแบบว่าวาล์วไอเสียไม่แข็งแต่ว่าไอดีแข็งนี่คือรอบที่ตั้งวาล์วได้นะครับ ครับเวลาเราเจอจุดตัวทีแล้วนะครับถึงรอบที่จะตั้ง mark ตั้งวาล์วได้แล้วนะครับ เราใช้อะไรตั้งนะครับนี่นะครับ ตัวขันวาล์วนะครับแต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับเราทำไงนะครับ นี่นะครับน็อตตัวนี้ไม่เป็นน็อตเบอร์เก้านะครับเราก็ใช้ประแจเบอร์เก้านะครับกับคีมปากแหลมนะครับนี่ตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ใช้ประแจขัน ขันตัวนี้นะครับขันออกนะครับพอขันออกเสร็จแล้วก็ขันตัวนี้เข้านะครับถ้าถ้าสมมุติว่าวาล์วเราห่างเราขันขันตัวนี้เข้า ตัวนี้นะครับขันเข้า มองเห็นไหม ตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้เข้าแต่ถ้าวาล์วเรายันนะครับเราขันตัวนี้ออกนะครับ พอขันออกได้จังหวะที่สมมติว่ามันดึงขึ้นมันดึงได้นิดนึงนะครับมันดึงได้แบบนิดนึงอย่างเงี้ยตึกๆนิดนึงนะครับดึงขึ้นดึงลงได้ขึ้นลงได้นิดนึงนะครับ แล้วก็มาล็อกได้เลยครับล็อกน็อตเบอร์เก้าตัวนี้นะครับ เวลาน็อตเวลาล็อกก็พยายามหาไอ้เอาคีมอย่างเงี้ยจับไว้ไม่ให้มันขยับนะครับจับตัวนี้ไว้ไม่ให้มันขยับ จับตัวนี้ไว้ไม่ให้มันขยับนะครับแล้วก็ใช้ ประแจขันล็อกเลยทีนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพอเราตั้งได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาสตาร์ทดูนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เคสนี้ผมเจอมาคันนี้เลยนะครับ รถมันเคยทำลูกมานะครับแล้วทีนี้ ผมลอง สตาร์ทเครื่องดูนะครับพอบิดบิดดูเสียงคาบูมันจะมีเสียงอั้นๆนะครับมันจะมีเสียงโป๊กโป๊กนะครับมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้ผมมาเจอสาเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูย้ายมานี่หน่อยอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> ผมจะให้ดู mark นะครับ อันดับที่เราจะถอดมาดูนะครับ ให้เราถอดตัวนี้ออกก่อนโอ้นกกระจอกนะครับแล้วก็จะมีเบอร์สิบตรงนี้นะครับ น็อตเบอร์สิบตรงนี้เราขันออกเลยครับ ไปฝั่งนู้นเลย อ่ะ พอเราขันออกแล้วนะครับแล้วก็เอาฝาตัวนี้ออกอันนี้หล่นเลยนะครับ แล้วมาดู mark mark ตัวนี้นะครับ mark ที่ถูกต้องของรถ ไม่ว่าจะเป็น Stallion หรือ Ryuga นะครับ mark ที่ถูกต้องของมันนะครับ สมมติว่านี่เราเจอตัว T นะครับอ่านี่เราเจอตัว T แล้วเวลาเราตั้งเวลาเราจะใส่ไอ้เฟืองโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับเราก็ต้องให้ตัว T มันตรงกันนะครับ mark ที่ถูกต้องนะครับมันจะเยื้องขึ้นบนนะครับลองสังเกตดูตัวนี้ตัวนี้คือ mark ของมันนะครับมันจะเยื้องขึ้นบนมานิดนึงนะครับ mark ที่ถูกต้อง เห็นไหมมันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับแล้วก็จุดของตัวนี้มันจะต้องเยื้องขึ้นบนนิดนึงนะครับคันนี้นะครับใส่เฟืองตัวนี้มาลงล่างมาแบบนี้นะครับ ลงล่างมาหนึ่งฟันนะครับ ทีนี้ทำไงครับมันทำให้เครื่องมันอั้นนะครับสตาร์ทติดได้แต่เครื่องเร่งเร่งได้แต่ว่ามันอั้นนะครับมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับเวลาเราประกอบ อถอดพวกชุดเสื้อฝามาทำลูกนะครับ แล้วก็ มาตั้ง mark ตัวนี้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้า mark ไม่ถูกต้องนี้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ แต่ว่ารถตัวเองรถเราเองครับ เราก็ทำเองดีกว่านะครับ เราลองฝึกทำดูนะครับ มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแน่นอนนะครับ ในการทำรถทำไปเรื่อยๆครับ ผิดผิดผิดบ้างถูกบ้างก็ผิดเป็นครูไว้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ